สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยข้าวนะคะ วันนี้กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ คุณครูจิ๊บมีเพลงมากินข้าวสิ ให้เด็กๆได้ฝึกร้องกันนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปฝึกร้องกันเลยค่ะ
มากินข้าวสีมากินข้าวสี กับดีดี กับดีดี มีตั้งแกงและต้มยำ มีตั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อำอำอำ อร่อยดี
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกร้องแล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย